สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาตามสูตรที่มันเข้า <laughs> 64 เข้าสองสามสูตรอยู่ แต่เราไม่เน้น 64 เรามาเน้น 74 746 มีใครถูกมั่งตัวกันเนี่ย แต่มันไม่เข้าแต้มสองตัว แต่เข้าแต้มสามตัวคือ 6 เข้าแต้มสามตัวคือ 6 ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เอ้ย ตก 6 ขนาด EP 1 บน จับคู่กัน จำวันที่ 1 1/10 ตุลาก็คือ 10 ดูที่มันเข้า ย้อนดูที่มันเข้าก็คือ เอาสูตรที่มันเข้า 9 9 4 8 6 5 ถูกอยู่สองสามคลิป ถูกสองคลิป หกคลิป ถูกสองคลิป 36 ไม่เป็นไร เอาใหม่ 9 บวก 10 ล่าง หน่วยล่าง บวก 2 คงที่ ก็คือ 9 บวก 9 บวก 7 9 บวก 3 บวก 6 บวก 2 บวก 6 เลยจ้ะ 9 8 บวก 7 เป็น 56 5 6 7 บวก 2 คงที่ บวก 2 6 7 8 8 บวก 9 เป็น 7 บวก 3 ได้ 0 0 บวก 5 0 บวก 5 ได้ 5 บวก 5 แต้มเลย 0 บวก 5 ได้ 6 บวก 1 บวก 5 บวก 1 จับคู่ก็คือ 5 0 5 5 5 6 เรียกไปที่ 56 70 75 76 หลักร้อยของเราก็ใช้ตัวนี้ 10 หมื่นสองครั้งด้วยจ้ะ 10 บวก 9 คงที่ก็คือ 8 8นี่จ้ะ 8 บวก 6 บวก 9 9 บวก 8 เป็น 7 บวก 6 เป็น 5 บวก 6 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 นี่คือหลักร้อย ก็คือ 3 5 6 5 5 6 หลักร้อยก็เข้าอยู่ดิ หลักร้อยงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ แต่เราไปเอาแต้มเอาแต้มโซนกันเนาะ โซนที่ 1 กับ 2 0 ก็มีแต่ไม่เอา แต้มมันมี 0 1 2 อีกสูตรมันมี 1 2 9 ก็เลยเอาแต่ 1 กับ 2 0 ไม่เอา 9 ไม่เอา มันก็เลยไม่เข้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ไม่เข้าก็ถูกนะ เพราะว่าเราซื้อ 6 ตัวอยู่แล้วเนาะ ซื้อ 6 ตัวอยู่แล้ว ซื้อ 6 ตัว 100 หมด คูณ 50 มันก็ได้อยู่ เราไม่สนแต้มไม่สนดับจะถูก ต่อมาเลขเดียวก็คือ 5 0 6 3 5 6 ล่างมาที่ 3 1 บวก 2 คงที่ ก็คือ 5 0 7 5 3 1 2 7 บวก 5 เป็น 12 ได้ 2 บวก 2 เป็น 4 11 1 6 7 บวก 5 บวก 1 นะคะ ตามสูตร อย่าว่าให้กันเด้อ ก็อยากถูกคือกันเด้นี่ อยากให้มันถูกหมดทุกคลิปเลยใจ แต่ถ้าเราจะเอาตัวเดียวบังคับเอาตัวเดียวมันก็ว่า <laughs> ไม่เข้า ต้องเอามีผิดมีถูกมั่ง มันถึงจะใช่ 2 1 2 6 2 7 4 1 4 6 4 7 เนี่ยเข้าไปตัวนี้เลยเต็มๆ แต่เรามาเน้นที่ตัวนี้ แต่ไม่ได้ทิ้งนะ เอาหมด แม้แต่ 2 1 เอ็ดก็จัดไปเลย 2 1 4 1 จัดให้เต็มไปเลย เพราะว่าเลขนะมันถูกอยู่แล้ว ถ้าเราเลือกมันก็ผิด เพราะฉะนั้นจัดเต็ม ถ้าเราชอบคลิปไหนก็ไปคลิปนั้น เต็มๆไปเลย หลักร้อยเราก็ใช้หมื่นสองครั้ง 10 หนึ่งครั้ง บวก 9 คงที่ก็คือ 0 บวก 5 บวก 9 ได้ 4 4 บวก 2 แต้มก็คือ 6 นี่ไง เหตุผล เลขหลักร้อยมีแค่ 2 หางจับใส่เลย เราชอบตัวไหนก็จับใส่ ถ้าไม่ชอบเราก็ จะซื้อบนกันล่างเนาะ บนกันล่างนิดหน่อย บนกันล่างไป 446 646 นี่แหละที่ไม่ชอบเท่าไหร่ก็คือ 646 ก็เลยมาชอบตัวนี้ก็คือ 647 647 เอาไปเลย เต็มๆเลย 447 647 นี่แหละ ถ้าออกตัวนี้โอ้โห ไม่มีประเทศอยู่เลย <laughs> เพราะว่าซื้อเยอะ แต่ไม่ถูก 3 ตัวนะคะนี่ ถูกแค่ 2 ตัวเอง เพราะว่ามาเน้นตัวนี้เยอะมาก ไม่นึกว่ามันจะเป็นหามเนาะ ออกมาเป็น 646 โอ้ย เป็นหนาวๆร้อนๆเลย ถ้ามันออกตัวนี้ก็จะเปิดเพลงรำวงคนเดียวเลยแล้ว ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 074 646 หลักร้อยก็จับใส่เอง ถ้าใครชอบตัวไหนก็จะใส่เอง บางทีแอดก็จับไม่ถูกเลย อย่างไปเอา 47 นี่แหละ ที่มาออก 67 นี่ ล่างมาที่ 58 ล่างไม่เข้าเลยดิ มี 59 58 ตัดทิ้ง มันไม่เข้าแต้ม ทีนี้จะไม่เอาแต้ม แล้วก็ไม่เอาแต้ม แล้วก็ไม่เอาดับ แต่ก่อนเอาแต่ดับ ดับนี้มันผิดไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราไม่ใช้แต้มนี่ถูกเต็มๆเลยทีนี้ ใช้เลขตัดเอาเนาะ แสนบวกหมื่นบวก 7 คงที่ นี่คือหลักสิบ แม่นมากเลยนี่ แม่นมาได้ 2-3 เดือนแล้ว หมื่นบวก 10 ล่างหน่วยล่างบวก 2 คงที่ ก็คือ 0 บวก 7 บวก 7 คงที่ 0 บวก 5 บวก 8 บวก 2 15 7 บวก 7 เป็น 14 4 บวก 2 แต้มเป็น 4 5 6 46 เหมือนงวดที่ออก 65 80 ได้ 5 5 บวก 5 เป็น 0 1 จับคู่ก็คือ 4 4 5 4 0 4 1 6 5 6 0 6 1 ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น หลักร้อยคือ 7 2 ครั้ง 4 7 2 เป็น 4 บวก 4 บวก 9 9 บวก 8 เป็น 7 7 บวก 2 นี่คือหลักร้อย แอดจะจับหลักร้อยให้นะคะ ก็คือ 7 4 1 9 4 1 7 6 1 จัดไป ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เต็มๆ กันไว้ แต่หมดทุกตัวได้ก็ดี เพราะว่ามันเข้าอยู่แล้วภายในนี้ เอาคลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 4 มันเข้าเนาะ 1 กับ 4 กับแต้มเนาะ บวกแต้ม แต้มจับก็เข้า แต่เราไม่เน้น เราไปเน้น 47 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น ที่ 1 รู้ผล <laughs> ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า